ครับก็กราบสวัสดีสมาชิกแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็ชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับถ่ายทอดสดทางช่องทูยี่สิบสี่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ วันนี้ก็ถือว่าจับคู่มวยไว้น่าดูน่าชมด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะออกทัศนวิจารณ์สี่คู่นะครับที่มีการถ่ายทอดสดทางช่องทูยี่สิบสี่นะครับ ครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยรักมวยชอบวันนี้ก็จับเน้นๆให้ด้วยกันสี่คู่นะครับมวยรักมวยชอบนะครับผมก็ต้องขอฝากมวยหูไว้ด้วยนะครับกับมวยหูภาคสดในเวทีนะครับก็ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด ห้า สี่ หก ศูนย์ สามนะครับก็เพียงเดือนละสี่ร้อยบาทเท่านั้นหากท่านใดสนใจอยากจะทดลองฟังก็ วันละหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือว่าท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มหลายเสียงก็เพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทสามารถฟังได้สี่สัปดาห์นะครับก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับตามบนหน้าจอที่ท่านเห็นนะครับ เอาหน่อยครับและผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับกับกลุ่มมวยพักยก พี เค เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นกลุ่มมวยพักยกที่ได้รับมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของคนวงการมวยนะครับท่านใดที่มีมวยรักมวยชอบนะครับแต่ไม่มีเวลาออกไปเล่นหน้าตู้นะครับอยากจะเข้ากลุ่มมวยพักยกนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอด พี เค เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นมวยจบถอนได้ทันทีนะครับ ครับสำหรับคู่แรกเปิดหัวในรายการนะครับคู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับวันนี้ก็มาพบกับสอนธนงรถสวยจ่าเจตนะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัด สี่สิบสอง กิโลกรัมต่อ สี่สิบสองจุดห้า กิโลกรัมนะครับทางด้านเจ้าขวัญใจมาชั่งเท่าพิกัดนะครับส่วนทางด้านเจ้าสอนธนงนามาชั่งเมื่อเช้าเนี่ยล้ออาสี่สิบสองจุดแปดนะครับมาลด ศูนย์จุดสาม นะครับ เจ้าขวัญใจนั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับ ก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติชัยยุทธนะครับที่จังหวัดสงขลาส่วนทางด้านเจ้าสอนธนงเลือดสวยจ่าเจตนั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครราชสีมานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเคยุทธนาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนครราชสีมานะครับ เจ้าขวัญใจนั้นก็เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายส่วนทางด้านเจ้าสอนธนงนั้นก็เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นมวยที่ประเภทหัวจิตหัวใจดีนะครับ คู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับเป็นทางด้านเจ้าสอนธนงเนี่ยเคยชนะมานะครับวันนี้ก็มา ล้างตากันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมยังออกชอบไปทางด้านเจ้าสอนธนงรถสวยจ่าเจตนะครับผมมองว่าจังหวะเตะซ้ายหนักแรงกว่าฝีมือครบเครื่องกว่าวันนี้จัดไปที่เจ้าสอนธนงรถสวยจ่าเจต ครับก็เดินทางมาต่อถึงคู่มวยคู่ที่สองในรายการนะครับคู่นี้ก็เป็นการชกระหว่างเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปมวยไทยนะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับวันนี้ก็มาพบกับลักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองนะครับ ทางด้านเจ้าเพชรเอเชียนั้นมาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า นะครับวันนี้มาขาด ศูนย์จุดห้า ส่วนทางด้านลักดินแดงนั้นมา ชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด นะครับมาขาด ศูนย์จุดสอง นะครับ คู่นี้นะครับทางด้านเจ้า เพชรเอเชียนั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับส่วนลับดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองนั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดมหาสารคามทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายของเฮียตีที่เด็ดเก้าเก้านะครับ เจ้าเพชรเอเชียนั้นก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหนักนะครับเป็นมวยที่ประเภทบู๊ดุดันหัวจิตหัวใจดีนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับส่วนทางด้านเจ้า ลัดดินแดงนั้นก็เป็นมวยเตะขวาต่อยขวานะครับเป็นมวยที่สูงยาววงในไล่แขนตีดีนะครับเป็นมวยเข่าแหลมแทงเก็บนะครับเป็นมวยที่ประเภทว่าบู๊ดุดันมีหมัดมีศอกแรงนะครับหัวจิตหัวใจดีต้นๆเนี่ยก็ถือว่าอาวุธหนักแรงรุนนับรุนนับได้นะครับคู่นี้ผมชอบไปทางด้านเจ้าลัดดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองนะครับผมมองว่าต้นๆมีโอกาสลุ้นนับลุ้นนับกินเต็มได้ครับ ครับก็เดินทางมาต่อถึงคู่มวยคู่ที่สามในรายการนะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับเป็นการชกระหว่างนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนะครับวันนี้ก็มาพบกับยอดขุนศึกประยับคำพันธ์นะครับ นิวนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองนั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายนุ้ยสี่มุมเมืองที่จังหวัดปทุมนะครับอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับก็เป็นมวยที่ประเภทว่าสูงยาวนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับวงในขวางหน้าดันเสียบดันแทง ส่วนทางด้านเจ้ายอดขุนศึกประยับคำพันธ์นั้นก็อายุ สิบห้าปีนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์ก้าประพลนะครับก็เป็นมวยซ้ายประเภทเข่าในเหนียวแน่นนะครับ วงในหัวจิตหัวใจดีไล่แขนตีดีนะครับมีขวางหน้าดันเสียบดันแทงคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้ผมมองว่าไปปลายเนี่ย เจ้านิเชานุ้ยสี่มุมเมืองดีกว่าคู่นี้ชอบไปทางด้านเจ้านิเชานิ้วนุ้ยสี่มุมเมืองครับ ครับก็เดินทางมาต่อถึงคู่ที่สี่ในรายการคู่นี้ก็เป็นคู่เอกในรายการช่องทูยี่สิบสี่นะครับคู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างชายโทนบออุเลชานะครับวันนี้ก็มาพบกับเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลคู่นี้ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับเป็นทางด้านเจ้าชายโทนบออุเลชาต่อน้ำหนักให้กับทางด้านเจ้าเก่งสยามหนึ่งปอนด์นะครับ ชายโทนนั้นก็อายุสิบเจ็ดปีนะครับความสูงสูงร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายวออุรชานะครับส่วนทางด้านเจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนั้นอายุสิบเจ็ดปีความสูงสูงร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายสิทธิ์บางสกลที่จังหวัดสกลนครนะครับ คู่นี้นะครับชายโทนนั้นก็เป็นมวยซ้ายนะครับก็เป็นมวยที่เข่าแหลมแทงเฉียบเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับมีหมัดมีศอกนะครับส่วนทางด้านเจ้าเก่งสยามนั้นก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับคู่นี้ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับอาวุธออกคล้ายๆกันคู่นี้ก็ซ้ายเจอขวานะครับอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้วัดกันไปปลายนะครับคู่นี้ผมชอบไปทางด้านเจ้าชายโทนวออุรชามองว่าไปปลายดูดีแข็งแรงกว่า ครับสำหรับมวยน่าเล่นตัวเดียววันนี้นะครับก็จับไปคู่แรกเลยนะครับก็จับไปที่เจ้าสอน สอนทนงรถสวยจ่าเจตนะครับก็จับไปทุกราคาเลยนะครับสำหรับคู่หนึ่งนะครับเจ้าสอนทนงรถสวยจ่าเจต